ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายดูนิทานก่อนนอนเสียงเมียงมีมากหลายตอนน่าอ่อนซอนยุคนี้ทันสมัย อยากดูเปิดเครื่องซีดีหน้าจอทีวีนั่งดูสมใจ นิทานก่อนนอนแบบใหม่ แท็กเกอร์ออดิโอมอบให้เชิญเถิดหญิงชายเชิญอายมา ดู นิทานตลกเฮฮาเราค้านกันมายายตายาปู พ่อเท่าลูกเคยน่าดูอยากสิหูดูนิทานก่อนนอนดูแล้วหากไม่ถูกใจต้องขออภัยท่านไว้ซาก่อนเฮฮากับนิทานก่อนนอนดูแล้วคลายทุกข์คลายร้อนยามนั่งยามนอนเชิญอายสุขใจ
นิทานก่อนนอน นั่นนี่ คนเฒ่าแห้ง
โอ้โหบ่เลี้ยงสร้างตัดผม
อืมมันสั่นมือสั่นแห้งนะ
อ๋อครับครับครับโอ้ย
ตะไคร้ตะกี้แม่งว่าตะไคร้
อ๋อ
มันบ่มีไฟฟ้าคือซุมื้อนี้เนี่ย
ครับครับอ่ะ
บักที่มีเขามาซั่นเนี่ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตัดผมให้ข่อยตัดผมให้ข่อยแน่พ่อใหญ่ตัดผมให้ข่อยแน่พ่อน่ะ เออส่งหยังต่อมึงก็ส่งหยังก่อน ตัดไปเรียบร้อยหมดยังกันเถอะแล้วว่ะ กันผมมันมีกันเนี่ย
สร้างตัดผม เดี๋ยวก็ไม่เดียวแล้ว
เอ๊ะ บอกอะไรเจ็บโอ้ยจะคือปาดหูผมไหมไงคือปาดหูผมคือปาดหูผมคือปาดเลีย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 ดโอ้
อันไอ้ไปตัดผมดิครับ
อาจจะจม
โอ้
เพราะว่ามีดกันเพราะเรามือสั่นก่อน
โอ้
ปาดหูเด็กน้อย
ปาดหัว
เออปาดหู คือปาดหูผมไหมคือปาดหูผมมัน เออคนในแก้ว่างเนี่ยเพราะว่าพอเลย ปาดหูไว้สักคนตัว ตัดแผลกระซังปาดหูไว้เพื่อว่า
ตัดมาตัดผมทุกคน
เออเป็นสัญลักษณ์ว่าตัดพอแล้ว
เออเป็นได้ครับ
บ้านบางทีมีตัดแล้ว สั่งผ่าขาวออกจากตัวปุ๊บเลย เตะเขาสร้างพั่วเลย เอาคือเตะพอคือเตะพอคือเตะพอ ผมคือกันละพอว่าแต่คือกัน ตัดสร้างได้เตะสร้างกันทุก คือส่งท่านกันแต่บู้เลย มี กันมาสิแม่มันเลย
เซ็งเว้ย เป็นสาวใดสาวใดก็บ่มัก เอ้าหน้าตาเฮาก็บ่ขี้ร้ายนะ คือมันเป็นน้ำทรงผม ตัดแม่มันถิ่มซะว่านี่ โอ้ เซ็ง
ตัดผมบ่ครับ ตัดผมบ่ครับ
โอ้ดีตัวสร้างตัดผมมาแล้ว
ตัดผมบ่ครับ
ฮึ ว่าดีละ เพราะว่าเรียนสาวใดสาวใดก็บ่มักแหม่พ่อใหญ่
อืม มันเป็นจังไหน
เพราะว่าผมยามเป็นน้ำผมนี่บ่ฮึ
นะพะไงสิตัดให้
หาตัดให้แน่
เดี๋ยวส่งไหนล่ะ
เอาส่งรอที่สุดนั่นล่ะในยุคนี้
ส่งมิตรไส้บันซ่าบ่
อือเมียน
โอ้บอกมีย่อยๆทั้งนานั่นติ
เมียนบักหางเต้าหั่นล่ะ
เออบ่ไปยากบ่ยากเดี๋ยวเดี๋ยวพะไงสิตัดให้จะเข้า
อู้
อ่ะนั่งนี่นุ่ม เดี๋ยวพะไงตัดให้ จะเข้า
เอารอเด้อพ่อใหญ่
เออใจเย็นๆอ่ะนั่งอยู่หันละอ่ะเดี๋ยวพะไงตัดให้งามๆรอๆ
ตัดให้ผู้สาวมัก
อืม
ไหวผ่าคือไงเถอะพ่อใหญ่ซักกระเทียบบ่
บ่ได้ บ่ได้ซักหลายปีแล้ว
โอ้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆเจ้านุ่มเดี๋ยวสิตัดให้งามๆรอๆ
เอารอเด้อพ่อใหญ่เด้อ
อืม เอา เอาเบิ่งดูรอบ่ อืม
โอ้ใกล้แล้วพ่อใหญ่
เอา
โอ้ยพ่อใหญ่ตัวพ่อใหญ่คือหักวะ
นั่งจังไดบู้เบิ่งกันนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยเฮ็ดดีๆเฮ็ดดี
อืม
บริการลูกค้านี่นะเฮ้ย
เดี๋ยว พ่อใหญ่ซ่อมเบิ่งใหม่กันนะ
เอาแน่นๆเด้อ
อืมตัดมาไกลพ่อลอยหัวแล้วแต่มันคือบ่ล่มจักเทีย เอานุ่มนั่งมาเนี่ย
บ่บ่เสียใจตัวพ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่งก่อน
โอ้ มันเป็นหยังพ่อใหญ่ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ยมันยังบ่เป็นหยังเอานั่ง
มังหันมันคือรวมมังหันน่ะ
เออคนนั่งบ่เที่ยงซื่อๆดอกเอานั่งไหม
โอ้ย โอ้ยนั่ง
ว้ายมันเป็นนี่หยังล่ะบัด
ดีๆนะเพียงตำปูพ่อใหญ่ไหม
มึงกันนะ มา มันคือห้างสุแนวแท้เนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งกันนะตะปูนี่มันหลุดซื่อๆดอกเนี่ย
โอ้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 
เนี่ยตะปูมันหลุดตัวเนี่ยเอ้านั่งนี่เนี่ย นะ เอานั่ง มาพ่อใหญ่สิกันให้บัดนี้
เอ๊ะพ่อใหญ่คือบาดหูผมคือบาดหูผม
หืม
โอ้ยตัดบาดหูกันตัวนี้แม่
พ่อใหญ่ไปตัดใส่พ่อใหญ่เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้สู่คนตัวเท่า อ่ะแล้วแล้ว
เอาเงิน
นะสลึงหนึ่ง
สลึงหนึ่ง
โอ้โหว้าวว้าวว้าวคือเตะพ่อใหญ่คือเตะพ่อใหญ่
ผมเพื่อกันเด้อพอตัดสร้างไหนเตะสร้างนั่น
มันเป็นน้ำมีดโกนหมาสีแม่มันนี่ละ
ผมคือกันละพอว่าแต่คือกัน ตัดสร้างได้เตะสร้างกันทุกครั้ง คือส่งท่านกันแต่บู้เลย มีกันมาสิแม่เอ้ย